เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีโอกาสได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญ ซึ่งงานนี้อาจจะทำให้คุณแอบเครียดบ้างก็ตาม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี พยายามมีคนกลางเข้ามาแทรก แต่ก็เข้ามาไม่ได้ ส่วนคนโสด โสดต่อไปดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ฐานะทางการเงินของคุณช่วงนี้มั่นคงและมั่งคั่ง เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณได้รับความรับผิดชอบสูงมาก ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่หวานเหมือนเมื่อก่อน แต่สุดท้ายก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุด ตอนนี้ไม่มีปัญญาหาใครสักคนเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินของคุณตอนนี้มีเกณฑ์ดีพอสมควร คุณมีการวางแผนจัดการการเงินค่อนข้างดี เรื่องของการงานภายนอกดูราบรื่นไร้อุปสรรค แต่จริงๆแล้วคุณปวดหัวและแสนจะลำบากมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ยังรักกันมากและเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณอีกครั้งโดยคุณไม่รู้เนื้อรู้ตัว สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะคลี่คลายไปในที่สุด เรื่องของการงานความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณจะประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มองตาก็รู้ใจกันแล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนถูกตาต้องใจเอามากๆ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรลงทุน ควรสร้างกำไรให้กับครอบ ควรสร้างกำไรให้เป็นกอบเป็นกำ ฐานะทางการเงินของคุณจะได้มั่นคง เรื่องของการงานยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคหลายอย่างกว่าจะถึงเส้นชัย ควรท้อไม่ควรท้อถอยเด็ดขาด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคู่แข่งมากตอนนี้พยายามเข้าหน่อย ส่วนคนโสดกำลังจะไปได้สวย สถานะจากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจในไม่ช้า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินดี ตอนนี้มีเงินเข้ามามากมายและยังรับทรัพย์รัวๆอีกด้วย เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณไม่มีใครเทียบได้ จะหยิบจะจับอะไรก็ก้าวหน้าก้าวไกลไร้อุปสรรค เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเรียนรู้กันไปอย่างจริงจัง ส่วนคนโสดพบเจอใครก็รู้สึกดีไปหมด ตอนนี้เลือกใครดีนะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินดวงชะตาของคุณตอนนี้ หวังโชคหวังลาภดังใจนึกทุกอย่างหนทางแห่งความสำเร็จกอบโกยเงินทองได้หลากหลายช่องทาง เรื่องของการงานนอกเหนือจากเงินที่คุณปังแล้ว การงานของคุณก็ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว คุณรับผิดชอบอะไรก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักไร้อุปสรรคปัญหา ความรักราบรื่น ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก ทำงานเก็บเงินไปก่อน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ